โอ้โหอนาคตดีนะครับเนี่ยฮะ รากบัวครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าไอ้รูกลมๆตรงนี้เนี่ยนะครับสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะฮะเวลาพวกอาหารปีใหม่หรืออาหารของญี่ปุ่นเยอะแยะไปหมดเนี่ยเขาจะมีส่วนประกอบของรากบัวเพราะรากบัวเนี่ยนอกจากมีสรรพคุณเลยดีๆแล้วความหมายยังดีด้วยครับเพื่อนญี่ปุ่นเขาสอนพลครับเขาบอกว่าไอ้รูๆตรงนี้ครับคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าส่องให้เห็นอนาคตของเราถ้าเกิดสมมุติเราส่องทะลุอย่างนี้ใช่ไหมครับอนาคตของเราก็ยังดีอยู่นะครับนอกจากนั้นนะครับคนจีนก็นิยมทานรากบัวเยอะนะครับเขาเรียกว่าก่วงพังนะครับเอามาทำเป็นขนมหวานเอามาทำเป็นของคาวหรืออะไรก็ได้เหตุผลที่รากบัวเข้ามาอยู่ในเมนู New Fast Food ของเรานะครับเนื่องจากว่ารากบัวเขาเป็นผักเย็นครับผักเย็นเนี่ยก็แน่นอนว่าสมมติถ้าเราไม่สบายใช่ไหมครับร้อนในเขาก็ช่วยแก้ไข้ลดอาการไข้นอกจากนั้นจะสังเกตว่าคนเขาทานน้ำรากบัวใช่ไหมครับก็คือแก้ไอแก้เสมหะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาละครับเราจะเอารากบัวมาปรุงแบบง่ายๆและเร็วๆนะครับเขาเรียกว่าคูชิอาเกะครับคูชิอาเกะเนี่ยครับเขาเป็นเทคนิคในการทำอาหารแบบหนึ่งนั่นเองนะครับคือว่าเขาจะตัดผักหรือเนื้อสัตว์ทุกอย่างเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเสียบไม้ชุบเกล็ดขนมปังแล้วเอาไปทอดเท่านั้นเองครับดังนั้นวันนี้ที่เราจะทำก็คือคูชิอาเกะรากบัวหรือว่ารากบัวเสียบไม้ทอดนั่นเองประมาณนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราใช้รากบัวใช่ไหมครับคุณผู้ชมเราอาศัยประโยชน์จากการที่ว่าเขามีรูอย่างเงี้ยนะครับพอเขามีรูเราก็เลยยัดไส้ได้นะครับไส้ที่เราจะสอดไส้เข้าไปนะครับเป็นอะไรก็ได้สำหรับวันนี้ผมเลือกเป็นเนื้อหมูนะครับปรุงรสง่ายๆครับไม่มีอะไรเลยที่ใช้นี่ก็ซีอิ๊วขาวนะฮะซอยซอสนะครับก็หยอดลงไปสักเล็กน้อย พริกไทยนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือ ละครับคลุกให้เข้ากันฮะ อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าคูชิอาเกะใช่ไหมฮะเขาเป็นเมนูทอดดังนั้นในการทอดเราก็ต้องใช้น้ำมันแน่นอนนะครับเวลาที่เราทอดเมนูนี้พลจะต้องบอกว่าเราไม่ใช้ความร้อนจนร้อนเกินไปนะครับคุณผู้ชมเราใช้ประมาณสัก160องศาก็ได้แล้วนะครับแต่ที่แน่ๆ New Fast Food ของเราเร็วเพราะฉะนั้นอุ่นน้ำมันไว้ก่อนครับเราตัดเขาทิ้งสักท่อนหนึ่งเล็กๆนะครับให้รูเขาทะลุได้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับทะลุแล้วยังไม่ปอกเปลือกเขานะฮะเดี๋ยวเรามาจัดการกันส่วนอื่นๆก่อนดีกว่านะฮะผสมตัวแป้งไว้เลยนะฮะซึ่งตัวแป้งเนี่ยเขาก็จะทำระดับไว้คล้ายๆประมาณแพนเค้กนะครับก็จะมีแป้งสาลีครับมีไข่ไก่นะครับ ซึ่งตัวไข่ไก่เนี่ยนะฮะแล้วแต่บางคนใส่ทั้งฟองก็ได้แต่วันนี้พลใช้แต่ไข่แดง ที่เหลือก็เป็นน้ำนะครับก็น้ำใส่แค่ไหนนะฮะก็น่าจะประมาณสัก100 มิลลิลิตรนะครับแต่พลจะค่อยๆใส่เพื่อทำให้ตีแป้งง่ายนะครับ เข้ากันดีแล้วพลก็พักไว้นะครับทีนี้เราต้องมีเกล็ดขนมปังครับแน่นอนเกล็ดขนมปังอย่างเดียวเลยที่พลใช้จะต้องเป็นเกล็ดขนมปังแบบนี้ครับจะสังเกตนะฮะว่าเกล็ดขนมปังตัวนี้นะฮะลองดูใกล้ๆนะครับเกล็ดของเขาเนี่ยจะใหญ่มากทีเดียวที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาทำจากแป้งสาลีอย่างดีนะครับเขากรอบนานไม่มีสารฟอกขาวแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะครับผมจะบดเขาให้แหลกลงนิดนึง ที่เหลือนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับอยากจะบอกว่าเมนูของพลพร้อมแล้วน้ำมันของพลก็ร้อนได้ที่แล้วเช่นกันนะครับทีนี้เราต้องปลอกรากบัวก่อนนะครับที่เหลือนะฮะถ้าเกิดเราอยากให้ง่ายๆนะครับพลจะแบบว่าปักไม้ไว้ก่อนเลยฮะเวลาที่เราปักไม้ไว้ก่อนนะครับข้อดีก็คือว่า1ไอ้รากบัวของเราไม่แตกนะครับ2เราจะได้กะเลยว่าเอ๊ะแต่ละชิ้นเนี่ยเราจะให้มันห่างกันเท่าไหร่ดีนะฮะเหมือนอย่างเงี้ยพลไม่เอาชิ้นหนามากนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเราก็หั่นเขาครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนสุดท้ายเลยคุณผู้ชมชุบแป้งไว้ครับเคาะแป้งส่วนเกินออกนะครับ แล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังครับ พอสีเหลืองทองก็นำขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูง่ายๆรวดเร็วดีต่อสุขภาพที่พลตั้งชื่อเป็นไทยๆว่ารากบัวเสียบไม้ทอดนะครับเป็นภาษาสากลหน่อยเราก็จะเรียกว่า Lotus Root คูชิอาเกะซึ่งเป็นเทคนิคที่เราใช้ในวันนี้นี่เองครับ